รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะยายไหมมรกตค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนกันไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถึงคิวของสถานีแห่งความรักนั่นก็คือเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วนะคะใครที่มีความรักใหม่ก็ขอให้ รักกันนานๆ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีความรักนะคะก็ขอให้มีความรักกับเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่จำเป็นว่าต้องรักแบบแฟนนะรักเพื่อนรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องนะคะยังไงเรามอบความรักให้แก่กันทุกๆวันโลกของเราก็จะพบกับสันติสุขแถม <laughs> อันนี้ดีกว่าเราเข้าเรื่องของเราวันนี้ดีกว่าค่ะช่อง 5 วาไรตี้สัปดาห์นี้นะคะใหม่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คอนโดหรูใจกลางเมืองย่านพระราม 9 ที่หรูหรามากเพราะว่าใหม่มาสัมภาษณ์แขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะคิวทองแล้วก็ยากมากที่จะมีโอกาสและใหม่ก็เฝ้ารอที่จะได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นะคะแขกรับเชิญท่านนี้เป็นนักธุรกิจที่มาพร้อมกับวลีเด็ดที่ว่าขยันถูกที่ปีเดียวรวยฟังไม่ผิดหรอกปีเดียวรวยจริงๆนะคะถ้าอยากจะรู้ว่าทำยังไงปีเดียวถึงรวยไปพบกับแขกรับเชิญของใหม่ท่านนี้ดีกว่าเขารอใหม่อยู่ข้างบนค่ะ ตอนนี้กลิ่นของความรวยลอยมาเตะจมูกใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญที่นั่งอยู่ด้านข้างใหม่นี้นะคะคือแขกรับเชิญคนพิเศษที่วันนี้ใหม่โชคดีมากๆค่ะนั่นก็คือคุณ Thanet Wongsa นะคะนักธุรกิจร้อยล้านสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณธเนศค่ะใหม่เกริ่นบอกกับคุณผู้ชมแล้วว่าขยันถูกที่ปีเดียวรวยอันนี้เป็นสโลแกนประจำตัวคำว่าถูกที่นี่หมายความว่ายังไงคะ
ครับ ก็งานมันมีงาน Active Income Passive Income ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานแบบ Active Income เนี่ย จะให้รวยเนี่ยบางทีก็ยาก อย่างเช่น กินเงินเดือน
อ๋อ
ผมเคยกินเงินเดือนมา 10 ปี อดีตทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยมา 10 ปี
ค่ะ
ก็เป็นนักดำน้ำอยู่การไฟฟ้าที่ไปเป็นนักดำน้ำเพราะอยากมีรายได้เพิ่มวันละ500ก็อาสาไปเป็นนักดำน้ำประมาณนี้
อ๋ออันนั้นคือได้วันละ500
ครับ
แล้วหลังจากนั้นทำอะไรมา
เริ่มเข้ามาทำธุรกิจนะเป็นพาร์ทไทม์ก่อน 2 ปี
ค่ะ
นะแล้วก็เริ่มลาป่วยลากิจลาผ่อนแล้วก็ลาออก
โอ้โห
เมื่อปี 37 นะ
ค่ะและอย่างนี้คือต้องถามว่าในสมัยที่แบบเราทำงานประจำนี้บางคนอยากจะรู้ว่าพื้นฐานเดิมเนี่ย คุณธเนศมีเงินมาก่อนไหม
ที่บ้านมีฐานะฮะ
ฐานะคือ
ฐานะยากจน
ฐานะยากจนเดี๋ยวนะคุณธเนศไม่ได้มี
คือผมมีพี่น้อง 8 คนเนี่ยผมจบสูงที่สุดก็คือปวช สมัยเรียนก็ต้องทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วย สมัยเรียนปวชเนี่ยเป็นบอยโรงแรมอยู่ 5 ปี
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคุณธเนศที่คุณธเนศบอกอะไรนะมีลาป่วยลาแล้วก็ลาออก
คือตอนมาทำธุรกิจเนี่ยจุดเปลี่ยนก็คือเราได้มาเรียนรู้จากคนที่สำเร็จเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราอยากสำเร็จแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
แต่ช่วงที่เรามาทำธุรกิจเนี่ยเราได้เจอคนประสบความสำเร็จเยอะ
ค่ะ
นะแล้วก็เราก็ถูกสอนว่าถ้าอยากสำเร็จ
อืม
ต้องหาต้นแบบหาโค้ช
อ่ะฮะ
แล้วก็เรียนรู้จากคนสำเร็จนะ
อืม
ก๊อปปี้จากคนสำเร็จนะเขาบอกว่าคิดพูดทำแบบคนสำเร็จนานพอทำให้ล้มเหลวยากกว่า
ค่ะ อ่าฮะ จนสุดท้ายประสบความสำเร็จ แล้วก็มีจนถึงทุกวันนี้
ก็ลาออกมามันก็ ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะแล้วมันก็ตกไปอีกนะร่วงลงมาอีกนะ
ค่ะ อ๋อ
ร่วงไปเพราะปัญหาเราก็เหมือนกับทุบหม้อข้าว
อืม
นะเพราะเราลาออกแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อ
ค่ะ
นะก็ไปลองทำนู่นทำนี่ทำละธุรกิจหลายอย่างก็เรียกว่าผมจริงๆแล้วเนี่ยผมล้มเหลวในธุรกิจเนี่ยเป็น10ธุรกิจนะ
อืม
แต่มี3ธุรกิจที่ผมสำเร็จ
ค่ะ
นะปัจจุบันนี้ก็คือธุรกิจอะไรอยากรู้ไหมครับ
นี่แหละค่ะกำลังจะล้วงเลย 3 ธุรกิจ
ครับ ก็ธุรกิจที่สำเร็จมากที่สุดเลยก็คือธุรกิจ
ค่ะ
network ธุรกิจเครือข่าย
อ๋อ
นะครับธุรกิจที่2ตอนนี้ก็ทำอสังหาด้วย นะธุรกิจที่3ก็ทำร้านอาหารด้วย
โอ้โห อย่างนี้แอบกระซิบถามนิดนึงว่าปีแรกที่ทำหลังจากทุบหม้อข้าวพอธุรกิจเริ่มดีแล้วปีแรกนี่รายได้ดีแค่ไหนคะ ช่วงแรกๆอ่ะใช้คำ
ที่ว่าขยันถูกที่ปีเดียวรวยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมมาทำธุรกิจ network ตั้งแต่ปี54ของเจอเน็ตนะปี54น้ำท่วมหนักกรุงเทพ
ค่ะ ใช่
นะไม่สามารถทำที่กรุงเทพได้เพราะสภาพจิตคนเนี่ย ไม่ได้
ไม่เอาแล้วตอนนั้น
ผมก็หนีไปทำที่เชียงใหม่ที่ลำปาง
อ่า
ทำให้ปีแรกเนี่ยปี54ผมมีรายได้รวมนะเป็นรายได้รวมไม่ได้ยอดขายนะ11ล้าน
แล้วปัจจุบันนี้คุณผู้ชมค่ะรายได้ของคุณธเนศนี่นะคะคือไม่ได้เข้ามาเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นเดือน เข้ามาเป็นนาทีถ้านับเป็นนาทีนาทีมันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือตอนนี้ผมทำธุรกิจ network ผมมีองค์กรเติบโตช่วงเวลา7ปีกว่าที่ทำอยู่ที่เจอเน็ตเนี่ย
อืม ค่ะ
มีองค์กร active อยู่ประมาณ10,000คน
อืม
นั่นหมายถึงว่า10,000คนเนี่ยทำงานแค่คนละชั่วโมงเดียวต่อวันผมก็มีผลงานวันละ10,000ชั่วโมง โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรผมก็มีรายได้นะปัจจุบันนี้ ถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละ10,000กว่าบาทหลับก็ได้ตื่นก็ได้ไปเที่ยวก็ได้
สุดยอดมากไม่เพียงแค่นี้นะคะปัจจุบันนี้คุณธเนศค่ะมีเรื่องราวของหนังสือที่ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวอักษรด้วยเพื่อที่อยากจะแบบใครที่สนใจ ใช่ไหมคะหนังสือเล่มนั้นเป็นอะไรยังไงประมาณไหนบ้างคะคุณธเนศ
ครับ เอามาให้ดูได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ครับ ก็คือเล่มนี้ฮะ
ค่ะ
ขยันถูกที่ปีเดียวรวย
ค่ะ
ผมก็คิดถึงว่าคนบางคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยเราควรไม่เอาคนเนื้อ
ใช่ ค่ะ
เอาเนื้อไม่เอาน้ำนะ
ค่ะ
ว่าเรื่องที่สำคัญที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จและคนอ่านจะได้ประโยชน์อะไร นะ
อืม
ก็เขียน9เรื่อง9 เรื่องที่โรงเรียนไม่สอน
ค่ะ อืม
ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นเรื่อง mindset แนวคิดคิดยังไงถึงสำเร็จ
ค่ะ อืม
นะคิดอย่างไรให้ได้ passive income
อืม
การบริหารเงิน มีเงินน้อยถ้าอยากสำเร็จเนี่ยต้องบริหารเงินยังไง
อืมค่ะแล้วหนังสือเล่มนี้เราจะหาอ่านได้ที่ไหนบ้างคะ
นะครับ ก็เดี๋ยวท่านใดที่ชมรายการนะครับรายการนี้เนี่ยนะครับก็ทักไลน์มานะเป็นไลน์แอดนะ
อา อ๋อคือวันนี้คุณธเนศมีมามอบให้ด้วยนะคะ
จะมีแจก100ท่านแรกที่ทักไลน์มาไลน์แอดนะครับ @love081 นะ LOVE love
ค่ะ
แล้วก็081
ใครที่อยากได้หนังสือขยันถูกที่ปีเดียวรวยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ add ไลน์แอดนะคะคุณผู้ชม100คนแรกเท่านั้นค่ะ แต่ว่าวันนี้โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนพิเศษที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณธเนศนั่นก็คือพี่กบอนุสรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนๆมาพบคุณธเนศแล้วถ้าไม่พบพี่กบเนี่ยถือว่าไม่พลาดมากนะคะเพราะว่าพี่กบนี่นะคะเป็นผู้ที่เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณธเนศต้องขอเคล็ดลับหน่อยอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นพี่กบครั้งสุดท้ายในทีวีที่ฝากผลงานไว้นั่นคือ
อา ค่ะ ค่ะ ในภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
แฟนฉันนะคะ นานมากแล้วนะคะ 20 ปีได้มั้งคะ
เดี๋ยววันนี้ขอแอบกระซิบถามเคล็ดลับแบบสั้นๆแล้วกันนะคะการที่เรามีแบบว่าบุคคลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จที่เคียงข้างกันไปในฐานะที่เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและเคียงข้าง
ค่ะ ค่ะ
เราดูแล support ยังไงบ้างอะคะ
ก็ดูแลพี่ธเนศในเรื่องของ <laughs> ดูแลหมวดเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนั่นคือให้กำลังใจนะคะ
อ่า
เพราะว่าการทำงานแบบนี้มันจะต้องอาศัยกำลังใจนะคะ
อืม
ถ้าคนมีกำลังใจทำอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแหมวันนี้น่าเสียดายจริงๆเวลาของเราสั้นมากแต่ฝากไว้นิดนึงนะคะว่าต่อไปนี้นะคะ ทุกๆวันจันทร์นะคะคุณธเนศเนี่ยนะคะก็จะมาพบกับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้เคล็ดลับในเรื่องของทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จจะต้องมีแนวคิดวิธีทางแล้วก็เส้นทางต่างๆเรียกง่ายๆเลยถ้าคุณผู้ชมอยากแบบ passive income ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะไม่ควรพลาดนะคะวันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆนะคะโชคดีมากๆขอบคุณคุณธเนศด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ